สวัสดีค่ะ วันนี้ภาคกลางจะชวนเที่ยวนะคะ เที่ยวไหนกันดีคะ นี่ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ วันนี้ก็อยากจะให้ท่านลองมาเที่ยวที่มวกเหล็กกันนะคะ มวกเหล็กสระบุรีไม่ไกลกรุงเทพมาก มีอะไรดีบ้าง เวลาพูดถึงมวกเหล็กเราจะนึกถึงอะไรคะ ฟาร์มโคนม นึกถึงแคมปิ้ง บรรยากาศคาวบอยคาวบอยค่ะ เราก็มีงานเทศกาลตำนานคาวบอยมวกเหล็ก ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ จัดที่มวกเหล็กคาวบอยซิตี้ค่ะ จัดวันที่สองถึงวันที่สี่นี้เองนะคะ ต้องรีบมานะคะ อ่ะ แล้วพอหลังจากงานนี้แล้วจะไปไหนดี อ่า อย่าพลาดอย่าพลาดที่นี่มีเรื่องสายมูด้วยค่ะ มีอยู่ที่หนึ่งอยากแนะนำเพราะว่าดูแล้วเป็นที่ที่แปลกใหม่เราไม่เคยเห็นนะคะ เป็นวัดแขกมวกเหล็กค่ะ วัดแขกมวกเหล็กมีอะไรดีล่ะคะ จะเล่าให้ฟังค่ะว่าที่นี่นะคะ เป็นเรื่องของการที่บูชาของเอ่อเทพฮินดูที่เป็นผู้หญิง เขาเรียกว่าเป็นลัทธิศักตินะคะ มีเทพฮินดูมากมายเลยนะคะ แล้วก็องค์จะเป็นสีดำ เราจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าพระแม่อุมาเนี่ย เวลาแปลงองค์แล้วเนี่ยเป็นกายรูปต่างๆเป็นยังไงบ้าง ที่นี่มีท่านแปลงเป็นหน้าสิงห์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจคือว่าตอนที่แปลงกายเป็นหน้าสิงห์เนี่ย ท่านแปลงเพื่อมาปราบ ปราบใครคะ ปราบพระวิษณุค่ะ กับพระศิวะค่ะ พระวิษณุตอนที่เป็นนรสิงหาวตาร ตอนนั้นคือว่าพระวิษณุได้แปลงตัวเป็นแบบเหมือนทางตัวร้ายแล้วล่ะ ที่จะมาปราบมาเรียกว่ามีการต่อสู้กับพระศิวะด้วย สู้กันไปสู้มาทำยังไงดีให้หยุดอ่าพระแม่อุมาท่านก็เลยแปลงกายมาปราบมาปราบพระศิวะและพระวิษณุ ซึ่งแปลกมาก อันนี้ต้องมาดูกันเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีรูปเคารพที่เรารู้จักกันคือพระพิฆเนศนะคะ แล้วมีรูปเคารพสตรีอื่นๆอีกอย่างเช่น พระสรัสวดีนะคะ พระแม่สรัสวดีเนี่ยก็จะถือเอ่อเครื่องดนตรีนะคะ เป็นวีนานะคะ เขาเรียกว่าวีนาคือคล้ายๆทรงกีตาร์แต่องค์ตัวป้อมๆนะคะ แล้วก็ดีดอยู่ ซึ่งสวยมากนะคะ ต้องมาดูค่ะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ อยู่ไม่อยู่ไม่ไกลจากเมืองเท่าไหร่ แต่ดูเงียบสงบดีร่มรื่นดีนะคะ แล้วก็มีพิธีบูชาที่แปลกแตกต่างไป มีสิ่งสำคัญ สิบ จุดนะคะ มีอะไรบ้างนั้นก็เล่าให้ฟังแค่คร่าวๆก่อน แล้วก็อยากให้ท่านลองมาสัมผัสสายมูที่มวกเหล็กกันค่ะนะคะ ค่ะ ภาคกลางนะคะ นอกจากท่านจะเพิ่มพลังใจด้วยศรัทธาสายมูอย่างที่เราก็เล่ากันไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ก็มีเรื่องของ เติม พลังชีวิตติดธรรมชาติ มีที่ไหนบ้างคะอ่า ภาคกลางก็มีอากาศหนาวเย็นนะคะ ใกล้ๆง่ายๆก็ไปดูได้ที่แก่งกระจานที่พะเนินทุ่งค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีสายหมอกสวยงามมากเลยนะคะ มีคนไปชมกันเยอะแล้วล่ะค่ะ ว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเลย แต่ก็มีหมอกและอากาศเย็นสดชื่นนะคะ ต้องลองไปสัมผัสกันนะคะ แน่นอนค่ะ นอกจากที่เราจะมาเที่ยวกันที่สระบุรีได้แล้วเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ภาคกลางก็มีกิจกรรมมากมายที่จะเชิญชวนให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสกันได้เหมือนกันนะคะ ที่เพชรบุรีก็มีนะคะ มีกิจกรรมดนตรีด้วย แล้วก็มีเที่ยวของชุมชน วิถีชุมชนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะโปรโมทแล้วล่ะว่าให้ไปเดินถนนกันเดินกันที่เพชรบุรี แล้วก็จะมีเรื่องของนาสถาที่ท่านก็จะไปดูเรื่องของไฟได้ ซึ่งเป็นงานไฟที่สวยมากๆนะคะ ถ้าพลาดเนี่ยจะต้องเสียใจกันเลยล่ะค่ะ เพราะว่างานนี้คือ ต่างคนต่างตั้งตารอแล้ว เพราะว่าเขาจัดเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะคะ และแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลยค่ะ มีความแตกต่างอยู่ ต้องไปดูนะคะ ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ สามารถเที่ยวได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้ตลอดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ปิดท้ายปีใหม่ก็ต้องมีเขาดาว ซึ่งปีนี้ทางภาคกลางเราก็มีเขาดาวนอกจากที่เอ่อทางที่ไอคอนสยามแล้วเราก็ยังมีที่วัดอรุณ แล้วก็ที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของ Neon Light Festival นะคะ ซึ่งต้องลองไปดูค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ แน่นอนค่ะ เนื่องในโอกาสใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอถือโอกาสอวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขสนุกกับการเดินทางนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ก็อ่าแน่นอนละค่ะ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาท่านอาจจะไม่สบาย ก็ต้องระมัดระวังตัวกันนะคะ ขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกมีความสุขโชคดีตลอดปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ